สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวเจ้า Toyota Vellfire นะครับ 2.4 เกียร์ออโต้ปี 2011.12 นะครับผม คันนี้ก็ชัดก็เก็บงานเพิ่งเสร็จนะครับ เอาไปเปลี่ยน ฝาครอบไฟหน้ามานะครับ ตอนแรกซื้อมาเนี่ย ฝาครอบไฟหน้ามันเหลืองนะ ก็แบบว่าเปลี่ยนให้มันใสๆนะครับ แล้วก็มีเก็บสีกันชนหน้าไปชิ้นหนึ่งนะครับผมเพื่อความสวยงามนะครับ แล้วก็มีการขัดสีเคลือบแก้วไปนะครับผม รถก็สภาพสวยพร้อมใช้งานนะครับผมใช้ขับใช้งานอยู่ประจำวันทุกวันเลยนะครับ คันนี้ติดแก๊สถังโดนัทมาด้วยนะครับ เพิ่งจะติดมานะครับ ติดมาแบบไม่ลงเล่มนะครับผม เป็นตัว Energy Reform นะครับ ถ้าใครหาไว้ใช้งานอยู่คันนี้ตอบโจทย์มากเลยนะครับผม นี่นะครับ ทะเบียนเลขนี้ขอสลับคืนนะครับ ไม่ได้ให้นะครับผม นี่นะครับ สภาพรอบคันถือว่าสวยนะครับ ยางโยโกฮาม่านะครับ ปี 2023 นะครับ นี่นะครับ ดิสเบรก4ล้อนะครับผม นี่นะครับ คันนี้ผมขับใช้งานอยู่ประจำวันทุกวันเลยนะครับ รถขับดีนะครับผม เดี๋ยวไปดูภายในกันนะครับ นี่นะครับ ภายในสวยนะครับ ชาซักสปามาหมดแล้วนะครับผม นี่ภายในสวยเลยนะครับ นี่นะครับผมพวงมาลัยแอร์แบ็กนะครับผม multifunction ไมล์210,000 กิโลนะครับ มีปุ่มแก๊สอยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้ปุ่ม push start นะครับ อันนี้ก็ ตัววัดค่าต่างๆนะครับผม นี่จอ Android 9 นิ้วสะอันนี้ผมเปิด Netflix นะครับ นี่เปิด Netflix อยู่ นี่เล่นแอปได้อะไรได้หมดเลยนะครับ อันนี้เป็นตัวท็อปนะครับ ลื่นๆนะครับ ไม่มีขัดนะครับผม นี่ดู YouTube อะไรได้หมดเลยนะครับ ระบบแอร์เย็นฉ่ำชัดพึ่ง maintenance มานะครับ10,000 กว่าบาทนะครับผม เย็นฉ่ำทั้งหน้าทั้งหลังนะครับผมเดี๋ยวเปิดฝากระโปรงเดี๋ยวเราไปดูฝากระโปรงกันด้วย นะครับ นี่ครับภายในสวยนะครับ เป็นเบาะมิกกี้เมาส์นะครับผม นี่นะครับ ภายในสวยกิ๊บเลยนะครับ มีจอกลางด้วยนะครับ จอกลางเพิ่งติดตั้งมานะครับผม20,000เกือบ30,000 บาทนะครับซันรูฟใช้งานได้ปกติหมดนะครับ นี่นะครับเบาะมิกกี้เมาส์ปรับไฟฟ้านะครับ อันนี้เลื่อนนะครับ เลื่อนปรับมือนะครับผม นี่นะครับ นี่เบาะหลังสภาพสวยนะครับ ซักสปามาหมดแล้วนะครับผม ใครหาไว้ใช้งานนะครับ คันนี้ตอบโจทย์สุดๆครับ แอร์เย็นฉ่ำนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูฝากระโปรงท้ายกันนะ คันนี้เป็นตัวประตูไฟฟ้านะครับ แล้วก็ดูดด้วยนะครับผม นี่นะครับ นี่เป็นตัวประตูดูดนะครับผม อันนี้เป็นประตูมือนะครับ นี่ครับ สภาพข้างหลังสวยๆเลยนะครับผม นี่นะครับรถสภาพเดิมนะครับ ไม่เคยมีอุบัติเหตุชนหนักนะครับ ฝาท้ายอาจจะมีเก็บสีมาบ้างนะครับ แต่โครงสร้างเดิมไม่เคยมีชนนะครับ เม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูถังแก๊สกันนะครับ นิดหน่อย อันนี้นะครับถังแก๊สนะครับ Energy Reform นะครับผมติดใต้ท้องรถนะครับ ก็เพิ่งติดมาเลยนะครับ ก็ใครหาไว้ใช้งานอยู่นะครับ โลละบาทนะครับ ผมขับอยู่ทุกวันเลยไปกรุงเทพนี่ประหยัดมากนะครับ นี่นะครับ ฝาท้ายคันนี้ฝาท้ายไฟฟ้านะครับ ลงไฟฟ้านะ แต่ขึ้นต้องเอาขึ้นมือนะครับ นี่ครับผม เดี๋ยวเราไปดูฝากระโปรงกัน ปิดเรียบร้อย อันนี้นะครับ เปิดฝากระโปรงเรียบร้อยนะครับ เครื่องเดินนิ่มๆนะครับผม ขับทางไกลได้นะ ไม่ดันควันไม่ไหลนะครับ แห้งๆไม่มีเยิ้มนะครับ นี่นะครับ น้ำมันเครื่องเช็คระยะตลอดนะครับผม น็อตไม่มีขยับนะครับ โครงสร้างเดิมนะครับ น็อตฝากระโปรงไม่มีถอดนะครับ ฝากระโปรงเดิมโตโยต้านะครับผม นี่นะครับ สภาพสวยนะครับผม แบตเตอรี่สภาพดีอยู่เลยนะครับ เพิ่งเปลี่ยนมานะครับผม ประมาณนี้นะครับ ก็คันนี้ถ้าใครสนใจนะครับ ผมเปิดราคาอยู่ที่ 625,000 บาทนะครับ เล่มทะเบียนพร้อมโอนนะครับ แต่ว่าป้ายทะเบียนไม่ได้ให้นะครับ ผมขอสลับออกนะครับ ก็ถ้าใครสนใจสอบถามมันเข้ามาได้นะครับ รถอยู่ชลบุรีบางแสนนะครับ มาดูมาลองขับกันได้ หรือว่าดูคลิปนี้แล้วชอบต่างจังหวัดมีบริการจัดส่งถึงหน้าบ้านนะครับ รับประกันให้รถสภาพสวยไม่มีชนหนักนะครับผม เครื่องเกียร์ช่วงล่างดีนะครับ ก็ถ้าใครสนใจนะครับ ส่งปลายทางเก็บเงินปลายทางได้นะครับ ผมมัดจำมาเล็กน้อยนะครับ เดี๋ยวส่วนที่เหลือเก็บเงินปลายทางนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปลองขับไปลองเทสระบบภายในกันเล็กน้อยครับ ขอบคุณครับ ครับ ตอนนี้ก็อยู่กันที่ภายในรถแล้วนะครับผม เดี๋ยวมาลองอุปกรณ์ไฟฟ้าให้ดูคร่าวๆนะครับ อันนี้นะครับ ไฟส่องสว่างนะครับ ก็ใช้งานได้ครบหมดนะครับผม อันนี้เป็นสวิตช์ประตูนะครับ ใช้งานได้ครบหมดนะครับ เปิดได้ทั้งสองฝั่งนะครับ อันนี้นะครับ เปิดได้ทั้งสองฝั่งนะครับผม เดี๋ยวลองปิดดูนะ กดสองปุ่มเลยนะ อันนี้นะครับ ปิดแล้วนะครับผม โอเค แล้วอันนี้ก็ไฟนะครับ ประมาณนี้นะครับผมชึบอันนี้ก็เป็น มัลติฟังก์ชันนะครับ ใช้งานได้ครบหมดนะครับ เพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ นี่นะครับ เปลี่ยนโหมดเปลี่ยนอะไรได้หมดเลยนะครับเดี๋ยวผมลองเปิดเพลงเดี๋ยวผมเปิดไอ้นี่ก่อนมันมี
ยังไง เก่าจนเป็นแฟนประจำ ไม่รู้ไม่สนช่างประชดหยุดประชดแป๊บฟังนะ
เปิดได้ปกตินะครับ กระจกไฟฟ้าใช้งานได้ครบหมดนะครับ อันนี้รถตอนนี้ผมใช้น้ำมันอยู่นะครับ ก็แค่เปลี่ยนเป็นแก๊สก็แค่กดปุ่มนี้นะครับ มันก็จะมีไฟตรงนี้ขึ้นนะครับ แต่อันนี้แก๊สใกล้หมดแล้วนะครับ ก็โอเคปิดไปก่อนนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปลองขับกัน เดี๋ยวเราไปลองขับกันครับ วันนี้วันอาทิตย์นะครับ รถเยอะนิดนึง นี่นะครับ อัตราเร่งดีนะครับผม ช่วงล่างดีนะครับ ใครหาไว้ใช้งานในครอบครัวนะครับ คันนี้ตอบโจทย์เลยนะครับ ผมเปิดราคาไม่แพงนะครับ บางที่ยังขายอยู่ 699 700,000 ต้นๆอยู่เลยนะครับสำหรับตัวเบาะมิกกี้เมาส์นะครับผม คันนี้ราคา 600,000 ต้นๆ ได้พร้อมกับ เบาะมิกกี้เมาส์นะครับ แล้วก็มีจอ Android แล้วก็มีจอกลางด้วยนะครับผม นี่นะครับ ก็ถ้าใครสนใจนะครับ ติดต่อสอบถามมันเข้ามาได้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ ขอบคุณครับ รถเครื่องเกียร์ช่วงล่างดีขับดีมากครับ